สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้แอดก็มาลุ้นผลรางวัลที่บ้านคุณยายฝันแม่นนะครับ ตอนนี้ใกล้จะออกเอ่อเลขท้ายสามตัวแล้วนะครับ นี่นะครับออมสินนะครับเพื่อน เอฟ ซี ครับ โอ้เลขคุณสายพินนะครับ จะมาถึงรัฐบาลหรือเปล่านะครับเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปลุ้นข้างในกันนะครับ
ห้าเจ็ดห้าเจ็ด
ครับเพื่อน เอฟ ซี นะครับออกเลขดังจริงๆนะครับ ห้าเจ็ด โอ้เลขเลขอั้นอันดับหนึ่งก็เลยก็ว่าได้เนาะ
เลขที่ออก ศูนย์สามสอง ศูนย์สามสอง เจ็ดหกหนึ่ง
โอ้ออกเลขคุณสายพินนะครับเจ็ดหกหนึ่ง
เจ็ดหกหนึ่ง ศูนย์
โอ้ คุณสายพินรวยเละเลยนะครับ เอาละครับเพื่อน เอฟ ซี นะฮะตอนนี้บรรยากาศแอด แชมป์สี่สมัยของเรานะครับคือคุณสายพินนะครับโอ้สวัสดีครับสายพิน
จ้า
โอ้วันนี้งวดนี้คุณรวยเละเลยนะ
จ้าจ้าได้พอใช้ค่ะ
โอ้โห ได้พอใช้เหรอแหมถ่อมตัวนะ
ค่ะ ค่ะพอใช้
โอ้มาจริงๆเนาะ
จ้ามาจริงๆค่ะ
เออเพราะว่าคุณย้ำว่าฝันว่าคนเต้นรำกันดีใจเนาะ
จ้าจ้าจ้า
อืม
รำเปลวค่ะ
เนาะโอ้ย
ดีใจไปทั่วหน้าเลย
ก็ดี เออใช่ใช่ใช่โอ้โหดีนะไม่เข้าสามตัวเนาะคุณสายพิน
ค่ะ ค่ะค่ะเกือบแล้วเกือบแล้วค่ะ
อ๋อก็ตามที่คุณฝันว่า
จ้า
ตามที่ฝันว่าเขา
ฝัน ฝันว่าเขาชี้รถสีแดงจะให้ไปดูรถก็เลยให้แฟนไปดูรถ
เออ จ้า เออหนึ่งหกเนาะออกหกหนึ่งก็ถือว่าเข้าเต็มเต็มแหละเนาะ
จ้า จะเข้าเต็มๆค่ะ
อ๋อครับเพื่อน เอฟ ซี ตอนนี้บรรยากาศเนาะ
ค่ะค่ะ ค่ะยาย
คนมาร่วมแสดงความยินดีนะครับ <laughs> ตอนนี้นะครับเพื่อนบ้านมาแสดงความยินดีกับสายพินนะครับ อ๋อ <laughs> คุณสายพินบนอะไรไว้บนอะไรไว้
จ้า
บนอะไรไว้
หัวหมูจ้าถ้าสองตัวหัวหมูจ้า
หัวหมูนึกว่าเอาหนังมาฉาย
จ้า ถ้าสามตัวหนังจ้า
อ๋อ
ค่ะเข้าค่ะไม่เข้าค่ะ
ถ้าสามตัวหนังมาฉาย
ไม่เข้าสามตัวจ้าถ้าเข้าก็ได้จ้า
อ๋อ จ้าโอ้ก็แสดงความดีใจเนาะ
จ้าจ้าทุก
โอ้ยคุณแม่ก็ได้เยอะนะคุณแม่
ได้เยอะได้เยอะ
แหม
บ้านนางน้อย หกร้อยหกร้อย
อืม วันนี้นะครับ
หกร้อยแปดสิบ หกร้อยแปดสิบโอ้ยโอ้ย
คุณสายพินฝันว่าพญานาคเอาทิ้งหัวไว้ให้
สองหัวจ้า
หัวหนึ่ง อ๋อทิ้งไว้สองหัว
จ้าเลยมั่นใจว่าสองตัวบอกพี่น้องยังไงเอาสองตัวให้ได้
อ๋อ เนาะ อืมสองตัวนะครับ
จ้า จ้ามั่นใจเลยแต่ก่อน้มั่นใจสามตัว
โอ จ้า
พอฝันซ้ำก็เลยมั่นใจสองตัวจ้า
ก็ ก็ถือว่าครองแชมป์สี่สมัยเนาะคุณสายพินเนาะ
จ้าจ้าจ้า
งวดหน้าฝันอีกก็อย่าลืมแบ่งปันเพื่อน
ค่ะ
เอฟ ซี โชคดี
ค่ะ
ชาแนลเนาะ
จ้าจ้า
เอาละครับเพื่อน เอฟ ซี นะเราก็มาร่วมแสดงความยินดีกับแชมป์สี่สมัยของเราคุณสายพินนะครับ
จ้า จ้า
คิดว่าเพื่อน
ค่ะ
เอฟ ซี น่าจะถูกกันบ้างเลยเนาะ
จ้าจ้า
อ๋อโอเคละครับ
ค่ะ
งานนี้
ค่ะ
ค่ะขอบคุณครับขอบคุณสายพินนะฮะ
จ้า ได้สองร้อย
ได้ได้ได้สองใบใช่ไหมเออได้สองใบ โอ้ได้เยอะคุณแม่ รัฐบาลหรือเอกชน นี่นะครับเพื่อน เอฟ ซี นะฮะเลขคุณสายพินนะครับแล้วก็ น้องเชนก็ถือว่าเข้านะครับผู้หญิงขึ้นมาจากน้ำนะครับ แล้วก็อีกท่านหนึ่งนะครับเนี่ย คือตรงนี้ไม่รู้ว่าหนึ่งหรือสี่นะ คือเขา ฝันว่ามี งูกลายร่างเป็นคนมาขอเครื่องเส้นไหว้นะครับเพื่อน เอฟ ซี นะฮะ แล้วก็ที่ที่อีกเจ้าหนึ่งแอดลืมไปถ่ายเขาเขาขึ้นเอ่อ ขึ้นศาลนะครับ เขาได้เจ็ดหนึ่งหกนะครับโอ้ยได้ข่าวว่าก็ถูกเกือบ รวมรวมห้าแสนเลยนะครับ